ทุกคนทราบหรือไม่คะว่าเหล่านักฟุตบอลเคยทำให้ตนเองถูกเรียกค่าปรับจากเรื่องแปลกๆ ในวงการลูกหนังนั้นยังมีเรื่องราวขำขันนอกสนามอีกมากมาย อย่างเช่นในคลิปนี้ที่เราจะพาไปชม 5 เรื่องแปลกที่ทำให้นักฟุตบอลถูกปรับเงิน ไปดูกันค่ะว่ามีใครทำอะไรไว้บ้าง นักเตะคนแรกจาดอนซานโชเคยถูกปรับเงินเพราะตัดผม ในปี 2020 เป็นช่วงที่โควิดเริ่มระบาดอย่างหนักทุกคนทั่วโลกต่างตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน จำเป็นต้องปรับตัวกับกฎข้อบังคับใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามา ส่วนเรื่องที่ทำให้ซานโชนั้นต้องถูกปรับเงินถึง 10,000 ดอลลาร์ ก็เพราะเขาได้จ้างช่างตัดผมมาตัดที่บ้าน ก่อนจะมีรูปถ่ายถูกเผยแพร่ออกมาว่าทั้งสองคนนั้นไม่สวมหน้ากากอนามัย ก็เข้าใจนะคะว่าช่วงนั้นทุกคนกำลังวิตกกังวล และเข้มงวดเรื่องการเว้นระยะห่าง แต่เจ้าตัวคงไม่คาดคิดว่าการตัดผมอยู่ในบ้านของตนเองนั้น จะถูกปรับถึง 10,000 ดอลลาร์หรือราว 300,000 บาท ค่าตัดผมครั้งนี้คงเป็นครั้งที่แพงที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ นักเตะคนต่อมาคิงลี่โคมอง ถูกปรับเพราะขับรถเบนซ์และการขับรถ Mercedes-Benz เนี่ยมันผิดตรงไหนกัน หลายคนอาจไม่ทราบว่า Audi แบรนด์รถหรูชื่อดังนั้นถือหุ้นในสโมสรบาเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดโคมองอยู่ 8.3% และทาง Audi นะคะก็ได้มอบรถยนต์ให้แก่นักเตะและสตาฟโดยคาดหวังว่าพวกเขาจะขับมายังสนามซ้อม แต่แล้วในวันที่เป็น training match ซึ่งตรงกับวันที่ Audi ได้จัดอีเวนต์พอดี โคมองกลับขับรถหรูอีกแบรนด์หนึ่งอย่าง Mercedes-Benz มาซ้อมซะอย่างนั้น โดยเจ้าตัวได้ให้เหตุผลว่า Audi ที่ขับอยู่นั้นกระจกข้างพัง แต่สโมสรไม่สนเหตุผลที่โคมองอ้าง เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาขับรถยี่ห้ออื่นๆมา ดังนั้นฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะคะ จึงไม่ปล่อยให้เขาขับรถเบนซ์เข้ามาในสนามซ้อมโดยเด็ดขาด และโคมองนั้นต้องไปจอดอยู่ข้างถนนแถวสนามซ้อมแทน แถมยังโดนปรับเงินอีก 43,000 ปอนด์หรือราว 1,900,000 บาทเลยทีเดียว นักเตะคนที่ 3 จอห์นฮิวิตถูกปรับเพราะขับรถแซงเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน หลายคนอาจไม่รู้จักฮิวิตนะคะ แต่น่าจะรู้จักเซอร์อเล็กกันทุกคน เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในสมัยที่เซอร์อเล็กยังเป็นโค้ชอยู่ที่อาเบอร์ดีน ทีมที่เคยคุมก่อนจะมาอยู่กับยูไนเต็ด วันหนึ่งจอห์นฮิวิตกับเพื่อนร่วมทีมที่ตอนนั้นค้าแข้งอยู่อาเบอร์ดีน ได้ขับรถกลับจากยิม และทั้งคู่ก็มองไปเห็นเซอร์อเล็กกำลังขับรถคันข้างหน้าอยู่ ฮิวิตอ้างว่าเพื่อนของเขาบอกให้เขาขับแซงไปเลย ด้วยความบ้ายุทำให้เจ้าตัวเหยียบคันเร่งแซงเซอร์อเล็กมาได้ แถมทั้งสองคนยังเปิดหน้าต่างโบกมือทักทายปนล้อเลียน แน่นอนว่าเซอร์อเล็กไม่ตลกด้วย ฮิวิตถูกเซอร์อเล็กด่ากระจายในห้องแต่งตัว แถมเรื่องนี้ยังจบลงด้วยการที่ฮิวิตต้องถูกปรับเงิน 20 ปอนด์อีกด้วย ในปี 1983 นั้นเงิน 20 ปอนด์ถือว่าเยอะมากนะคะ แต่ไม่ว่าค่าปรับจะมากหรือน้อย การถูกปรับเพราะขับรถแซงโค้ชมันก็ดูแปลกๆจริงๆ เรื่องต่อมาเป็นสโมสรบาร์เซโลนาที่ถูกปรับเงินจากการแอบเจรจากับอองตวนกรีซมันน์ ในปี 2019 สหพันธ์ฟุตบอลสเปนได้สั่งลงโทษปรับเงินบาร์เซโลนาจำนวน 300 ยูโร จากกรณีการแอบเจรจาคว้าตัวอองตวนกรีซมันน์ในปีนั้นเจ้าบุญทุ่มได้ทำการดึงตัวกรีซมันน์มาร่วมทัพด้วยการจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่า 120 ล้านยูโร แต่ทีมตราหมีต้นสังกัดเดิมกลับพบหลักฐานว่าบาร์ซ่านั้นแอบไปตกลงกับนักเตะตั้งแต่เดือนมีนาคม ซึ่งตอนนั้นค่าฉีกสัญญาของนักเตะยังอยู่ที่ 200 ล้านยูโร ทำให้ทางตราหมีนะคะ ยื่นคำร้องต่อสหพันธ์ฟุตบอล เพื่อหวังว่าจะได้เงินส่วนที่ขาดไปจำนวน 80 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะคะ ก็ได้พิจารณาลงโทษบาร์ซ่าด้วยการปรับเงินเพียง 300 ยูโรเท่านั้น และเรื่องราวสุดท้ายนี้นะคะ เกิดขึ้นกับสโมสรอีกเช่นกัน ในปี 2020 เป็นปีที่หลายๆ คนต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิด ในวงการฟุตบอลก็เช่นกัน FC Seoul ทีมในเคลีกของเกาหลีใต้ ถูกปรับเงินกว่า 2 ล้านบาท เพราะนำตุ๊กตายางมานั่งในสนามแทนคนดู อย่างที่รู้กันว่าในช่วงแรกที่โรคดังกล่าวระบาดนะคะ การแข่งขันถูกห้ามไม่ให้มีผู้ชมมาเข้าชมในสนาม จึงทำให้บางทีมนั้นใช้สิ่งของหรือรูปภาพมาตั้งบนที่นั่งแทนคนดูจริงๆ แต่ทางสโมสร FC Seoul ได้แก้ปัญหาด้วยการนำตุ๊กตายางมาสวมเสื้อเชียร์และทำการถือป้าย ทำให้เกิดการวิจารณ์อย่างมากมายและกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ส่งผลให้เคลีกนะคะต้องออกมาแถลง เหตุการณ์นี้นะคะ สร้างความอับอายพร้อมกับทำร้ายความรู้สึกของแฟนบอลที่เป็นผู้หญิงอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นยังได้ทำลายชื่อเสียงของลีกเกาหลีใต้อีกด้วยทำให้เคลีกนะคะ ตัดสินใจลงโทษปรับเป็นเงิน 100 ล้านวอนหรือราว 2 ล้านบาท นับเป็นค่าปรับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งลีกมา 38 ปี สุดท้ายสโมสรก็ต้องยอมรับคำตัดสินกันไปค่ะ และนี่ก็คือ 5 เรื่องราวของค่าปรับในโลกฟุตบอลที่เรานำมาเล่าให้ฟัง หากอยากรู้ว่าคลิปต่อไปเราจะทำเรื่องราวใดในวงการลูกหนังอีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราทั้งบน Facebook และ YouTube ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ